โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเป็นวันอาทิตย์ที่ 28 นะฮะ วันนี้ผมก็มาจีบแพมเหมือนเดิมนั่นเอง ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมโหไม่มีอีเวนต์เลยอะแพมโล่งมาก เฮ้ยมันมีความหมายฉันมากเลยนะ ขอบใจมากๆเจ้าหนู อุ้ย พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ ใช่ครับ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ฮะ <laughs> ใช่ครับ เราต้องไปซื้อขอแพมเป็นแฟนครับคุณผู้ชม เฮ้ยเป็นแฟนสาว มีเมล็ดพันธุ์จำหน่าย อ๋อผมไม่ปลูกพืชครับ อ้าว ไม่มีดอกไม้ แต่8ดวงแล้วใช่ไหม8ดวงแล้วไม่มีดอกไม้ขายอ่ะโหต้องรอพรุ่งนี้อะดิอย่างเงี้ย โอเคครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ อ่ะผมได้จดหมายจากแพมนะ เฮ้ยฉันเจอนี่ในลิ้นชักเธอน่าจะลองไปใช้ดูนะแพมคืออะไรอ่ะ แบตเตอรี่แพ็คอ๋อผมก็คิดว่า <laughs> อะไร โอเคครับ Jubjib ดีใจจริงๆที่ได้อยู่ที่นี่แนบเงินมาให้500นะ เลวิสโอเคครับผม น้อง Jubjib ป่ะเราไปวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาขอแพมเป็นแฟนนะผม แพมครับ เฮ้ยคุณสามารถออกเดทกับแพมเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงแต่แพมโสดนะแต่ไม่ให้ออกเดทหมายความว่าอะไร ฉันให้กำเนิดเพนนีตั้งแต่ยังเป็นสาวสวยฉันดีใจที่เธอกลายเป็นคนที่ดี อ้าว ทำไมผมเดทกับแพมไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้อ่ะเฮ้ยแต่หัวใจโหหัวใจเต็มแล้วนะ ขึ้นโสดด้วยอ้าวเอาละครับคุณผู้ชมผมเจอปัญหานะฮะ คุณผู้ชมครับผมให้ดอกไม้สำเร็จแล้วครับคุณอยากจะจริงจังมากกว่านี้งั้นเหรอฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ใช่รู้สึกเหมือนกันฉันค่อนข้างจะวิตกกังวลน่ะคุณไม่รู้สึกงั้นเหรอ ชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เธอคาดหวังไว้หรอกนะ อุ้ย นั่งด้วยได้ มันต้องไปสนหรอกอะไรไม่ต้องไปสนหรอกว่าเธอยังขาดอะไรไป อุ้ยนอนด้วยกันไอ้นอนอะไรเรานั่งด้วยกันได้อ่ะแล้วก็ ปึ๊บ เฮ้ยนี่มันมีความหมายฉันมากเลยขอบใจมากนะเจ้าหนู8/10แล้วครับคุณผู้ชม เอาแล้ว จะมีอีเวนต์อะไรไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ8ดวงเข้าไปแล้วฮะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ มาฮะคุณผู้ชม อีเวนต์ฮะ โอ้เฮ้ย Jubjib หน้าเมียว ว่าไงครับ คือฉันกำลังดูรูป antenna รูปนี้มันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ รูปอะไรเหรอ อุ้ยอ่ะ nice and clear ฮะ แล้วนี่เธอมาเจอคนแก่อย่างฉันทำไมเหรอ หน้าแมว แค่อยากเจอกันเหรอ แจ๋วเลย งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาไปทำกาแฟให้นะ <laughs> อ้าวเกิดอะไรขึ้น เจ้ากาแฟโง่นี่อ๋อ แปะแพบภาพ <laughs> ไม่ได้เสียบ <laughs> ไม่ได้เสียบปลั๊กอ๋อไม่ได้เสียบปลั๊ก Jubjib โอเค <laughs> ศัลยกรรมได้ด้วยมือเรา <laughs> Jubjib มาใกล้ๆฉันแล้วเสียบปลั๊กให้หน่อยสิ มันอยู่ไกลมันอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวดูสิ โอเค ชื่อ อ๋อมันก็เป็นปัญหาอยู่นะ เป็นปัญหามากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกสิ เพนนีเนี่ยนะไม่ยอมถอดปลั๊กตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ เธอลืมปิดปลั๊กน่ะ อ๋อลืมถอดปลั๊กไม่ใช่ปิดปลั๊กอะไรวะ นี่เธอ ยืนอยู่ใกล้ฉันมากเลยนะ Jubjib เข้าไปใกล้ๆนี่เธอไม่กลัวฉันเหรอ เป็นเด็กที่แปลกจริงๆเลยนะ หึ โอ้สวัสดีคุณแม่ สวัสดี Jubjib หืม มีอะไรเหรอเพนนี เพนนีลูกเป็นอะไรของลูกเนี่ย แม่คะ นี่มันไม่ใช่แล้ว หนูจะไม่ทนอีกต่อไป หืม นี่ลูกพูดเรื่องอะไรของลูกเนี่ยฮะ นี่เรื่องทั้งหมดนี่ มันเป็นเพราะ Jubjib หา เหงื่อตกแล้วครับตัวละครเรา อะไรกันนี่ ลูกหมายความว่ายังไงฮึ หนูรู้อยู่แล้วล่ะ แม่น่ะนะ แม่คงจะคิดว่ามันอาจจะแปลกๆสักหน่อยที่มีคนอายุประมาณเท่ากับลูกสาวแม่ มาคุยกับแม่เนี่ย <laughs> ใจเย็นๆนะเพนนี ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ Jubjib ขอโทษนะบางที มันน่าจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่า เราหยุดกันสักเท่านี้ก่อนนะ ฉันควรจะพูดว่ายังไงดี เพนนีเธอควรจะ respect การตัดสินใจของแม่เธอนะ เธอควรเคารพการตัดสินใจของแม่เธอนะ หรือว่าเพนนี เธอกำลังเข้าใจผิดทั้งหมดนะ ไม่ต้อง เพนนีเธอต้องเคารพการตัดสินใจของแม่เธอนะ เป็นผู้ใหญ่หน่อยสิ เอาเดินทะลุประตูเข้าไปเลย ฉันว่าฉันน่าจะไปคุยกับเธอสักหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย มันโอเคหรอกนะ แม้ว่ามันจะยากสำหรับเด็กคนนั้นก็ตามที่จะเห็นพ่อแม่ของเธอ กำลังเดทนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันหลังนะ ครับ พี่แพม พี่แพม เงียบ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  น่ารัก อ่ะ พี่แพม พี่แพมเดินผ่านเราไปเลย โอเคครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็มาจีบแพมเหมือนเดิมนะครับผม ไป มีความหมายมากเลยนะ ขอบใจมากนะเจ้าหนู พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ <laughs> บทพูดแบบพรุ่งนี้วันจันทร์ พูดเหมือนผมตอน <laughs> ต้องไปเรียนเลย อุ้ยแพมเป็นแฟนสาวแล้วคุณผู้ชม แฟนสาวอ่ะ เฮ้ยจะ10ดวงแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเลยนะ โอ้โหจะ10ดวงแล้วครับ คุณผู้ชมครับ เหมือนแพมจะส่งจดหมายมาหาเรานะฮะ เฮ้ย ดันเจอนี่ในลิ้นชัก น่าเราใช้ดูนะ เบียร์เนี่ยนะ เจอเบียร์ในลิ้นชัก เฮ้ย แต่แพมเขาก็ชอบเบียร์ โอเค เดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเลยนะ โอเคฮะ ไป เราเอาหัวผักกาดไปให้แพมอีกนะฮะ เฮ้ย มันมีความหมายมากเลยนะ ขอบใจมากนะเจ้าหนู อุ๊ย 9/10 คุณผู้ชม ดื่มเบียร์กันไหม เอาไม่ได้แล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่ากัสเกตควอสเขารู้ว่ามันน่าขยะแขยงไปที่สุด ฉันไม่แน่ใจว่าทำไม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอ้ยคุณผู้ชมอาทิตย์หน้าเราก็น่าจะได้แต่งงานแล้วอะโอ้ไวมากไวมากถือว่าไวมากนะเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเลยนะ โอ้โห ขอต้อนรับเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 14 ในวันที่ฝนตกนะฮะ แพมเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอในลิ้นชักอีกแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> เจอ Energy Tonic ตลอดเลยนะ แล้วก็ เฮ้เด็กน้อย คอป้าแห้งจนเหลือแต่กระดูกแล้ว ป้ากระหายอีเบียร์อ่อนๆจริงๆ หนูพอจะมีไหม ป้าไม่เอาเบียร์เก่านะ ต้องเบียร์อ่อนๆเท่านั้น แพม จัดไป ก็เนี่ยเบียร์อ่อนๆ ก็โอเคนะ เบียร์อ่อนๆ ดูสิ โอ้โห ผมเหลือ โอ้แพม is thirsty หาเบียร์สด อ๋อ พอเล่นไปให้แพม โอเค โอเคครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเลยนะ ผมมาเจอแพมหน้าบ้านนะพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะ นี่แพม ผมเอานี่มาให้ เฮ้ย10 ดวง เอามาให้ฉันยกซด มันใช่เลยอ่ะ มันเยี่ยมมาก และมีกลิ่นและรสของดอกฮอป มีกลิ่นของพืชตระกูลส้มและสนด้วย แต่ทำด้วยกลิ่นและรสที่เข้มข้นทำให้พวกมันเข้ากันได้ดี ขอบใจนะเจ้าหนู มันมีความหมายสำหรับฉันมาก ฉันรู้ว่าฉันพึ่งพาเธอได้10 ดวงนะคุณผู้ชม 10 ดวงแล้ว โอ้ my god 10 ดวงแล้วฮะ เอาละฮะ จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ อุ้ย เพนนีล้างจานอยู่ นี่เวลาว่างๆ เธอได้ตกแต่งบ้านของเธอบ้างหรือเปล่า ถ้าฉันมีบ้านไว้ให้ตกแต่งเองบ้างก็น่าจะดีเหมือนกันนะ นั่นน่ะสินะ เราให้นี่ ขอบคุณนะมันดูพิเศษปกติมากเลยล่ะแต่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยังไงแล้ว โอเคครับคุณผู้ชม ป่ะงั้นเดี๋ยวผมต้องไปซื้อหอยนะแล้วเตรียมขอแพมแต่งงานนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย คุณผู้ชมครับ เหมือนเพนนีเขาจะส่งจดหมายมาหาผมฮะ เขาบอกว่าเนี่ยถึง Jubjib ฉันรู้ว่ามีบางอย่างแปลกไประหว่างเรา ตั้งแต่ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณและแม่ของฉันค่ะ ฉันขอโทษที่โมโหใส่พวกคุณไปตอนนั้น ฉันอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณ มาหาฉันที่รถบ้านในวันนี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์รอคุณอยู่ด้วยล่ะค่ะ ด้วยรักและเพนนีนะ ด้วยรักจากเพนนีนะฮะ โอ้ยวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เอาละฮะ นั่นเพนนีเหรอ ฮะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่สิ โอ้ เพนนีเป็นคนจัดเหรอ อ๋อ นี่มันต้องเป็นงานของลูกสาวฉันแน่ๆ ไร้ที่ติจริงๆ พิซซ่าเย็นๆ <laughs> เอาเถอะนะ เธอทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะ ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ ฉันยินดีนะ ที่เราทั้งคู่จะไม่ได้กินด้วยกัน ฉันอะ ชอบเธอจริงๆเลยนะ Jubjib ฉันก็ชอบคุณเหมือนกัน <laughs> ฉันดีใจนะ ที่ดวงใจทั้งหมดของเธอมีให้กับฉันน่ะใช่ไหม ตอนนี้ฉันก็เป็นของเธอแล้วเหมือนกันนะ <laughs> พวกเรานี่เป็นคู่ขาที่ดีจริงๆเลยนะ งั้นเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า เหมือนกับว่า เพนนีจะเอาไวน์ดีๆมาให้เราด้วยล่ะ <laughs> Cutscene หัวใจ10ดวงของแพมนะ หมดแล้วโหพี่แค่นี้เหรอโหแพมครับเดี๋ยวก่อนขอแต่งงานฮะ แพมยังไม่อยากแต่งงานกับคุณตอนนี้อ้าว คุณผู้ชมครับแพมยังไม่อยากแต่งงานกับผมตอนนี้ เฮ้ย สุดสวย <laughs> สุดสวย อ๋อเรายังไม่ได้อัปเกรดบ้านใช่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทำการอัปเกรดบ้านก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันใน วันแต่งงานเลยเราเจอกันวันแต่งงานเลยเดี๋ยวก่อนครับแล้วน่าจะเจอกันตอนที่ผมมอบ ไอ้ Mermaid Pendant สำเร็จแล้วนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย คุณผู้ชมครับบ้านผมใหญ่ขึ้นแล้วฮะ ใหญ่เกินครับคุณผู้ชมใหญ่เกิน ตอนนี้บ้านผมใหญ่เกินผมว่า โห ใหญ่เกิน โอ้โห โอ้โห บ้านผมแบบโคตรใหญ่อะ เดินเข้าถึงกันได้หมดเลย อันนี้เข้าไงเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็นบันไดขึ้นข้างบนเหรอ เอาขึ้นไม่ได้ แล้วนี้อันนี้จะเข้าไงเนี่ย เดี๋ยวอ้าว เข้ายังไง เอาแล้วจะเข้าไงอ่ะ อ๋อเดินลงตรงนี้อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค อุ๊ยบ้านใหญ่ขึ้นเยอะเลยตอนนี้บ้านผมก็พร้อมสำหรับอยู่2คนแล้วนะจริงๆก็พร้อมแต่แรกแล้วล่ะ หมู่บ้านแบบใหญ่มากตอนนี้พอออกมาอ้าวบ้านเล็กนิดเดียว โอเคมีแอร์มีปุ๋ยมาวางขายแล้ว แล้วแต่ ไปฮะคุณผู้ชม วันนี้ผมต้องไปมอบ Mermaid Pendant ให้แพมนะฮะ วันนี้จะมาแต่งงานกันนะฮะ ในที่สุด เราจะได้จูบแพมครั้งแรกแล้วครับ <laughs> จูบแพมแล้วก็จบคลิปเลย My God แต่ผมว่าอีเวนต์แพมนี่แบบเล่นง่ายมากนะง่ายๆเลยมาแบบง่ายๆ อ่ะต้องรอเนี่ย9โมงนะฮะ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีก เอ้ยแป๊บเดียวครับผมระหว่างนี้เราก็มาเดินชมบ้านท่านลุงนะฮะลุงขายข้าวมันไก่นะฮะ แวะเอาอะไรไปให้ลุงขายข้าวมันไก่หน่อยเถอะ 8:30นะโอเค ลุงครับอรุณสวัสดิ์ เอาของมาให้นิดหน่อยฮะ ต้องการกินไม่ได้จะกินเอง ขอบคุณนะมันดีจริงๆเลย โชคดีครับลุง 8:40 แล้วคุณผู้ชมตื่นเต้นจะได้แต่งงานแล้วจะได้ขอแต่งงานแล้ว เดี๋ยวต้องเตรียมชุดเจ้าสาวแบบสวยๆรอแพมด้วยนะฮะ แพมจ๋าอุ้ย9 โมงแล้ว9 โมงแล้ว แพม นี่แน่ หืม ฉันยินดี ฉันจะเตรียมทุกอย่างพวกเราจะจัดงานภายใน3 วันโอเคนะ เธอนี่เป็นเด็กประหลาดเสียจริงอยากแต่งงานกับหญิงแก่ๆอย่างฉันเหรอ อะไรฉันไม่ได้บ่นอะไรนะ หญิงแก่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 เหรอเฮ้ยมันมีความหมายมากเลยนะขอบใจมากๆเจ้าหนู เบียร์ไง <laughs> ยัดเบียร์เข้าปากเลยหญิงแก่เหรอ <laughs> ไม่แก่นะหน่อย งำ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 โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปที่งานวันแต่งงานกันเลยนะฮะ และแล้วก็มาถึงวันแต่งงานครับคุณผู้ชม มาในชุดเจ้าสาว ตอนที่ Jubjib เพิ่งมาถึงเมืองแพลิแกนไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเข้ากันได้ดีกับชุมชนของพวกเราหรือไม่ แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป Jubjib จะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของเมืองเหมือนกับพวกเราทุกคน นับเป็นเกียรติของฉันอย่างยิ่งในวันที่ 21 ของฤดูร้อนที่จะทำให้ Jubjib และแพมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยพันธสัญญาของการแต่งงาน อุ้ยเจ้าสาวและเจ้าสาว เยี่ยมเลยแล้วมาทำให้มันถูกต้องกันเถอะ Jubjib กับแพมในฐานะของนายกเทศมนตรีแห่งเมืองพาลิแกนทาวน์และผู้ถือตราผนึกแห่งการสมรสแห่งภูมิภาคฉันขอประกาศให้ท่านทั้งสองเป็นภรรยาและภรรยากัน ต่อไปจูบ จริงๆต้องจูบกันได้เลย เย้ แพมสองคน เจ้าแพมหันมา เปลี่ยนชุดไวนะ ชีวิตต่อจากนี้เป็นยังไงกันนะ แต่อนาคตที่สดใสรอเราอยู่แล้ว เย้ วิแพม งานแต่งงานพิเศษมากใช่ไหมที่รัก เอานี่ไปเลย เฮ้ยนี่มันมีความหมายมากเลยนะขอบใจมากนะเจ้าหนู เอาละพวกเราจะลืมการทำฟาร์มไม่ได้ได้เวลากลับไปทำงานแล้วโอ้ my god ลืมไปนานแล้ว จุ๊บจุ๊บโอ้โหจุ๊บจุ๊บ อุ้ยโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เรามาดู ห้องของแพมกันหน่อยนะฮะอ๋อ ทำไมห้องมันหรูกว่าเดิม <laughs> มีโซฟาไว้ดูทีวีด้วยนะตอนนี้ปิดไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้แพมเข้าไปดูเพจขายของออนไลน์ <laughs> คอมนี่หว่า เพจขายของออนไลน์ก็มา โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็แพมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปหาแพมก่อน ผมกับแพมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็ See you again yesterday แล้วเจอกันใหม่ในตัวละครหน้าผมจะไปจีบใครแล้วเราไปดูกัน ไป see you จึ๊บ